ร้านป้านาถนะคะ ตลาดไทนะคะ เน้นย้ำตลาดไทคลองถมค่ะ ตลาดไทคลองถมป้านาถแนะนำให้มาวันอังคารนะคะ ใครที่จะมาหาป้านาถที่ตลาดไทนะคะ แนะนำให้มาวันอังคาร เพราะว่าวันอังคารร้านค้าน้อย รถน้อยนะคะ เอารถมาจอดใกล้ๆป้านาถได้เลยนะคะ จอดชิดป้านาถได้เลยวันอังคารนะคะ แต่ส่วนวันพฤหัสเนี่ยจะเดินไกลมากหาที่จอดรถยากนะคะ ถ้าใครมาวันพฤหัสถ้าไม่ได้มาดูของนะ ตั้งใจจะมาหาป้านาถเอาเหรียญมาขายอย่างเดียวนะคะ จะหงุดหงิดเลยแหละนะคะ จะมีความรู้สึกหงุดหงิดหาที่จอดรถไม่ได้ แล้วก็จอดได้ก็เดินไกลมาก อย่างคนถือเหรียญมาเยอะๆเหนื่อยๆไอ้หนักๆเนี่ยค่ะ ลำบากเลยค่ะ บอกเลยว่าลำบากเลย ถือเหรียญมาเยอะๆหนักๆเนี่ยลำบากเลยนะคะ ถึงได้บอกแนะนำให้มาวัน อังคาร ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ ทุกครั้งนะคะ ไปถึงร้านป้านาก็จะไลฟ์เลยนะคะ จะบอกเลยว่ามาถึงร้านแล้วนะ เปิดร้านแล้วนะ ทุกคนนะมาหาป้านาถได้นะ มาซื้อมาขายเหรียญก็ได้แล้วนะป้านาถมาแล้วค่ะ อย่างวันนี้ก็มี FC มาหาป้านาถเยอะมากเกือบ10คนนะคะ เกือบ10ท่าน บางคนก็มาทักทายเฉยๆ มาเพื่อที่จะมา พูดคุยทักทาย เพราะว่าเขาเผอิญว่ามาแถวแถวนี้ก็แวะหาหน่อยนึง ก็มาทักทายไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไรเห็นไหมคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ นะคะ เป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ และบางท่านก็มานู้นมาจากคลอง8วันนี้นะคะ ก็มา เอาเหรียญมาให้ดูเฉยๆค่ะ ไม่ได้ขายนะคะ เอามาให้ดูก็ได้นะคะ เอามาให้ดูก็ได้นะคะป้านาถยินดีแต่ตีราคาให้ท่านจะได้เก็บแล้วก็จะได้รู้ว่าของท่านมีราคาเท่าไหร่ค่ะ นะคะ ไม่จำเป็นว่ามาแล้วจะต้องขายของให้ป้านาถทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ มาเพื่อที่จะเอาเหรียญน่ะมาให้ป้านาถดูว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ได้เลยนะคะ และบางคนก็เอามาให้ดูว่าแท้ไม่แท้ ถ้ามีทีมงานน้องๆเขาอยู่เขาจะดูให้ค่ะ ส่วนมากป้านาถดูไม่ขาดจริง ๆ เหรียญแท้ไม่แท้ดูไม่ค่อยเป็น เพราะป้านาถไม่ได้เน้นเหรียญพวกนั้นป้านาถเหรียญเน้นเหรียญแค่เหรียญพศ เหรียญหมุนเวียนสตังทอนอันนี้ไม่ค่อยมีไม่แท้นะคะ ก็มีแท้อยู่ตลอดค่ะ เหรียญหมุนเวียนเหรียญพศป้านาถเน้นอันนี้นะคะ แต่ทีมงานเขาจะเก่งเรื่องเหรียญ ลึกๆเหรียญหายากเหรียญอะไรเงี้ยค่ะเขาเก่งกันเด็กๆอะค่ะ เด็กๆทีมงานเก่งค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ